ออกรางวัลที่4ครั้งที่1เลขที่ออก 314136 314136 ออกรางวัลที่4ครั้งที่2 050202 050202 ออกรางวัลที่4ครั้งที่3 522461 522461 ออกรางวัลที่4ครั้งที่4 198094 198094 ออกรางวัลที่4ครั้งที่5 828762 828762 ออกรางวัลที่4ครั้งที่6 362907 362907 ออกรางวัลที่4ครั้งที่7 679357 679357 ออกรางวัลที่4ครั้งที่8 491441 491441 ออกรางวัลที่4ครั้งที่9 016674 016674 ออกรางวัลที่4ครั้งที่10 385971 385971 ออกรางวัลที่4ครั้งที่11 595994 595994 ออกรางวัลที่4ครั้งที่12 041730 041730 ออกรางวัลที่4ครั้งที่13 493820 493820 ออกรางวัลที่